สวัสดีครับ อันสำหรับมื้อนี้ก็สิมา รีวิวนะครับไอชุด ชุดเคมีภัณฑ์ สำหรับการเลี้ยงไหมนะครับ อันนี้สำหรับหนึ่งกล่องนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่ของบริษัทจุลไหมไทยนะครับ เพิ่งรับมาวันนี้นะครับ สำหรับ เคมีภัณฑ์ในการเลี้ยงไหมนะครับเขาก็จะมี หนึ่งกล่องก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ ก็จะมี กลูโคสนะครับ ขนาด สิบห้า กรัมนะครับหนึ่งถุง ขนาด ยี่สิบ กรัม หนึ่งซอง ขนาด สามสิบ กรัมหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ เคมีภัณฑ์ก็จะเป็นพวกปูนคลอรีนนะครับหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งสองถุง แล้วก็คลอรีน หนึ่งกิโลกรัม สองถุง แล้วก็ปูนขาวนะครับสามกิโลกรัมสองถุงนะครับ นี่นะครับสำหรับเคมีภัณฑ์ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีอันนี้เป็นกลูโคสนะครับ กลูโคสก็คือน้ำตาลกลูโคสนั่นนะครับ ฉีดวันที่หนึ่งวันที่สามแล้วก็วันที่ห้า ของไหมไว้ที่ห้านะครับ แล้วก็จะมี คลอรีนมีปูนคลอรีนสำหรับโรยตัวไหมนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ปูนขาวนะครับ ปูนขาว สำหรับเคมีภัณฑ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook สวนหม่อนไหมไร่สมพงษ์นะครับ หรือว่าทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ